สวัสดีครับ ผม greenplant Channel สวัสดีรับชมอยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Weird Strict Dad ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยกันด้วยนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าพ่อเราเปลี่ยนไป พ่อเริ่มทำตัวแปลกๆในตอนเที่ยงคืน อ๋อพวกคุณคิดว่าผมจะเล่นแบบปกติเหมือนกับช่องอื่นอย่างนั้นเหรอ ผมคิดว่าคุณเห็นภาพสีแดงๆนี่คุณน่าจะรู้ว่าผมเล่นโหมดอะไรอะนะ
Nightmare.
อ๋อแล้วก็ผมไม่ได้มาคนเดียวด้วย ผมมากับคนทำปกคลิป
เดี๋ยวจะบีบคอกูทำไมเนี่ย
วันนี้เราสองคนต้องมาผ่านด่าน Nightmare แล้วมาดูกันว่าพวกเราจะผ่านหรือเปล่า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ไปดูกัน ผมนี่ตะลึงตรงหน้าเลยทุกอย่างสีแดงไปหมด สมกับเป็นโหมด Nightmare จริงๆหลังจากที่ผมดูรอบๆเสร็จผมก็เลยทำ quest ในการเก็บขยะ และ quest ต่อไปก็เริ่มขึ้นมา quest นี้ให้เราทำมาม่าให้พ่อกินแล้วก็ให้ตัวเราด้วย แต่ผมสงสัย มาม่า ทำไมมาม่าดูแบบ โอเคเข้าสู่ช่วงเล่ากันดีกว่าว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามายากมาก อย่างแรกคือการทำอาหารที่มันนานมาก นานขึ้นมากๆ ดูนี่สิ นานมากๆ และวางจาน และน้ำมันที่ไว้เติมเชื้อเพลิงเรามีแค่3ถัง ซึ่งต้องประหยัดให้มากแล้วเลยนะสมกับเป็น Nightmare จริงๆ และพ่อจะวิ่งเร็วขึ้นด้วย
เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะฮะ
สงสัยจังเลยว่าใครมาเคาะประตูหน้าบ้าน งั้นพ่อจะออกไปดูก่อนนะ งั้นลูกๆนั่งดูทีวีไปก่อนนะ จำไว้เลยลูกๆควรเข้านอนตอน4 ทุ่ม ไม่งั้นพ่อจะโกรธ
พูดตามตรงผมไม่ได้สนใจคำพูดพ่ออะไรขนาดนั้นผมเลยจัดเตรียมของเตรียมรับมือในตอนนี้ แล้วข่าวก็ประกาศ
Spread this warning to protect your loved ones and help unravel this ominous mystery. FBI, your safety matters.
ผมไม่รู้ว่าข่าวนั้นผมไม่รู้ว่ามันจะไปยังไง แต่ผมได้ยินคำว่า safety ผมรู้ได้ทันทีว่าผมควรจะทำยังไงต่อไป เริ่มการเอาชีวิตรอดกันเลยนะครับ ในช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรครับ รับมือกับพ่อไปอย่างนั้นก็ รับมือกับพ่อพูดตามตรงโหมด Nightmare ก็เหมือนโหมดปกตินั่นแหละนะ ในช่วงนี้เป็นช่วงตี 1ซึ่งผมหิวมากๆ ดูหลอดอาหารดิหิวมาก ผมเลยลงไปเสี่ยงด้วยการไปหาอะไรกินก็คือมาม่าที่เราทำไว้เตรียมไว้นั่นแหละ โอเคเราเสียน้ำมันไป1ถัง ตอนนี้ช่วงเวลาตอนตี 3แล้ว ตอนนี้หลอดอาหารผมมันเริ่มหิวแล้วผมเลยลงไปหามาม่ากินแต่สิ่งที่ผมเจอ ยังไม่ทันลงไปเลยพ่อมาก่อนวิ่งสับตีนแตก เกือบไม่รอดเพราะกินมาม่าตอนตี 4โอ้โหจังหวะโคตรซิกคม ต้องลงไปใหม่ด้วยเพราะตอนนั้นวิ่งหนีพ่อเลยไม่ได้กินมาม่า แล้วก็เสี่ยงชีวิตลงไปกินมาม่าใหม่แล้วก็อัพ และพวกเราก็ผ่านโหมด Nightmare
งั้นมากินข้าวกันดีกว่านะลูก
เกิดอะไรขึ้นกับพ่อเมื่อคืนเหรอครับ
มีบางอย่างเข้าสิงพ่อ แต่ตอนนี้มันออกไปแล้วแหละไม่ต้องเป็นห่วง
จริงเหรอพ่อ
ใช่ลูก แต่ตอนนี้เรามาสวดก่อนกินข้าวกันเถอะ
เป็นยังไงบ้างครับ ชอบคลิปผมหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ ผมกับเพื่อนผมจะขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ